นางเจ้าหล่อนจะชะเง้อชะแง้ไปถึงไหนฮะเดี๋ยวคอก็ยืดเป็นคอห่านหรอก
บ้าเหรอคอหานเขาไว้เรียกส้วมอย่าส่วนคอระหงแบบฉันอ่ะเขาเรียกคอหง
<laughs> นี่คอหงเหรอ
นี่ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอก อุ๊ยเมื่อไหร่ยายบุญจะมาอีกก็ไม่รู้นะ เนี่ยหายไปนานละไม่รู้ทะเลาะกันอีกหรือเปล่าอ่ะ
นี่หล่อนวิญญาณปีศาจเข้าสิงหล่อนเหรอฮะถึงได้อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่นเข้าไปซะหมดอย่างเงี้ย
ตกลงหล่อนไม่อยากรู้อะไรเลยเหรอในชีวิตเนี้ยค่ะ
ก็นิดหน่อยนะ ฉันอยากจะรู้ว่ามันจะ happy ending กันหรือเปล่าหรือว่ากำลังฆ่าหมกทรายอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
คงไม่หรอกนะ เนี่ยฉันก็กำลังภาวนาให้เขาเข้าใจกันสักทีเราสองคนจะได้หมดภาระไง
อืมก็นั่นนะสินะ แต่จะพูดพูดไปแล้วนะมันก็น่าเศร้าเหมือนกันนะเจ้า
เศร้าอะไรอ่ะ
ก็ต้องทนเห็นเพื่อนมาเดินควงกับแฟนของเราสองคนนะสิเศร้าไหม
ถ้าใช้คำว่าแฟนของเราอะเศร้า เศร้าจังเลย
ร้องไห้ร้องไห้
อ่าใช้น้ำตาละ
นี่เราดูต่อดีกว่า
มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่นกับเสียงเรา นกน้อยบินมาคู่กันเคียงกัน เหมือนดังใจมันผูกพัน ไม่ต่างกับเรา มองไปสุดตาสุดไกลสายตาจดฟ้าคราม มองดูคลื่นงามเป็นฟองขาวนวลเมื่อซัด มา ท้องฟ้า ท้องทะเลงามคือความรักที่เรามีต่อกัน ถ้าหากว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่สื่อตรงทุกทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ ไม่ต่างกับเรา มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่นกับเสียงเรา น กน้อยบินมาคู่กันเคียงกัน เหมือนดังใจมันผูกพัน ถ้าหากว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่ซื่อตรงทุกทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ ไม่ต่างกับเรา มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่นกับเสียงเรา แน่แน่แน่
โอ้โอ้โน เป็นไปไม่ได้ผมไม่เชื่อ
นี่ ใจเย็นๆก่อนนะเสียอย่าเพิ่งโวยวายไปนะ
จะไม่ให้ผมโวยวายอะไรยังไงเล่าคุณรู้สิไอ้หมอนี่มันเป็นใครอยู่ๆมาเกาะประตูมือคุงบุงของเราอย่างเงี้ยโอ้ยผมทนไม่ไหวแล้วฮะ ไอ้ยาวเว้ย
ผมเข้าใจนะแล้วตอนที่ผมได้รูปจากนักสืบผมก็มีอาการเหมือนคุณนั่นแหละ คุณบูนนี่คุณบูนนี่ไม่น่าทำกับเราอย่างนี้เลย
นี่ แล้วนักสืบของคุณบอกหรือเปล่าไอ้หมอนี่มันเป็นใครมาจากไหน
โอ้เสียมันจะเป็นใครเล่านี่มันก็เป็นไอ้ผู้ชายที่เราไปเจอตอนที่เราไปบ้านคุณบูนเมื่อวันก่อนนั่นไงจำได้ไหม ใช่
ใช่จริงๆด้วยนี่หว่าไอ้ป่านี่ บังอักมาก
นี่เสีย เรื่องนี้นี่นะมันเป็นเรื่องหนักสำหรับเราสองคนแล้วนะ
แล้วเราจะทำยังไงดีเราคุณสลุกบอกมาเลยคุณบอกมาเลยผมร่วมมือกับคุณทุกอย่างเลยเพื่อกำจัดหมอนี่ออกไป
เอางี้แล้วกัน คือตอนนี้ผมส่งนักสืบของผมไปแล้วไปสืบประวัติของไอ้ผู้ชายคนนี้มาว่ามันมีประวัติมีกำพืชยังไงมั่ง แล้วเราก็จะใส่ไข่เข้าไปอีกหน่อย ตอนที่เราเล่าให้กับแนวร่วมของเราฟังเท่านี้ก็เรียบร้อยใช่ไหม <laughs> เห็นไหม
แล้วก็มีแนวร่วมอยู่นี่ว่านะ ไม่เร็วอะไม่เร็วเลย
เห็นไหม
แล้วทีนี้ ไอ้หน้าเหลี่ยมนี่ มันก็ต้องกระเลงออกไป ฉลาดมาก ดีมากดีมาก
ไอ้มา
ขับรถดีๆนะครับคุณบูน
แล้วเจอกันนะคะ
เวลาคุณบูนถึงบ้านแล้วโทรมาหาผมนะฮะ ผมเป็นห่วงอะฮะ
แหมคุณชงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ เดี๋ยวพอเราถึงบ้านปุ๊บนะคะ เราสองคนโทรหาคุณชงทันทีเลยค่ะ
จริงค่ะ แล้วคุณชงอ่ะ ต้องรับโทรศัพท์นะคะ ห้ามทำสายไม่ว่างเด็ดขาด
โอ้โหฮะผมจะรอรับโทรศัพท์คุณตุ๋มคุณเจ้าอย่างใจจดใจจ่อเลยครับ
ดีค่ะ
เร็วอย่าบูนออกรถเถอะ เดี๋ยวก็ไม่ต้องถึงบ้านกันพอดีอ่ะ
อืม
ไป
บูนไปก่อนนะคะ
ครับ
ยิ้มหน้าบานเป็นกะโลเลยนะจ๊ะนี่ครับรถไปหมดแล้วฉันน่ะอึดอัด
แหมก็คนกำลังมีความสุขหรือว่าจะอิจฉาล่ะ
ที่ไหน เธอปิดไฟ มาแล้วบ๊ายบายเลย
นี่คุณอาดูเห็นไหมครับจับไม้จับมือกันอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วอยู่กันสองต่อสองอย่างเงี้ยคุณอาจะไว้ใจได้ที่ไหนล่ะครับ
ด้วย
อ่ะไม่ยอมหรอกดูสิอ่ะไม่ยอม
ครับ ฮะ
ไม่เอานะคุณ ค่อยๆคคิดค่อยๆทำนะคุณจะวู่วามไปทำไมเล่า
คุณแม่ฉันวู่วามได้ยังไงคุณดูสิแม่อนุญาตให้ไปเที่ยวกับยายตุ๋มยายเจ้าแล้วดูสิถ่ายรูปออกมานี่งามหน้ามะ ถือแขนถือไม้ถือมือกับผู้ชายเนี่ยมันน่าตีไหมเนี่ยคุณดูสิ
ใช่ครับคุณอานี่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาก็ยังพอไหวนะครับแต่นี่ ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลยระดับเสือเลยครับ
ฮะทำไมเหรอฮะเขาเป็นโจรเหรอ
มัน
ไม่ใช่เสืออย่างนั้นครับคุณอา
ครับไม่ใช่ครับ
เป็นเสือผู้หญิงอะครับ
ใช่ครับ คุณอาครับแล้วก็ผมกับเสี่ยชัยเนี่ยนะได้สอบถามจากเพื่อนที่อยู่อังกฤษมาแล้วด้วยครับแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้นี่เปลี่ยนผู้หญิงนี่ก็เปลี่ยนเน็กไทเลยครับ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ครับ
ไม่ใช่แค่อย่างนั้นนะครับคุณอา ยังมีนาลีอุปถัมภ์ด้วย อยากก็จงจงจงไม่มีเงินเสกที่ก็ไม่เลยเป็นแถมยังต้องเลี้ยงไปทำงานไปอะไรทำนองเนี่ยครับ
โอ้ยตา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 ยฉันจะเป็นลม จะเป็นลมแล้วก็เป็นลูกเต้าเหล่าใครรู้กันบ้างไหมเนี่ย
เออเอออันอันคือคือคืออันนี้ผมสองคนก็ยังไม่ทราบนะครับคุณอาแต่ว่าเออผมก็ว่าชาติตระกูลหรือว่า คงไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาจากไหนหรอกครับคงแบบธรรมดาธรรมดาแต่แต่ว่าผมจะสืบมาให้แล้วกันครับ
คุณอาครับคือจริงๆแล้วนะครับเราสองคงเนี่ยเป็นห่วงคุณบุงจริงๆกลัวคุณบุงจะโดนผู้ชายหลอกกันนะครับ
ครับ นี่ครับหลอกแน่เลยครับ
คุณอาอย่าหาว่าพวกเรามาจุ้งมาจ้างอะไรเลยนะครับเราเป็นห่วงจริงๆ
ไม่หาไม่เหออะไรหรอกอาเข้าใจ อาเนี่ยต้องขอบใจเธอทั้งสองมากเลยนะที่เป็นหูเป็นตาให้อานะ
ครับผม
คอยดูนะเดี๋ยวกลับมานะนี่ดูนะอาจะหยิกให้เป็นเขียวเป็นจ้ำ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 เลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู
เออ เออคุณอาครับเดี๋ยวผมขอขออะไรไปอย่างคือหยิกได้อะไรได้แต่ว่า คุณอาอย่าบอกว่ารู้จากผมสองคนนะครับ
อย่าบอกแม่ค่ะ
<laughs> นะครับคุณอา
อาไม่บอกหรอกอาไม่พูดไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอาไม่พูดหรอก
ครับ
โอ้โห อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลย เอ๊ะนี่มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยท่าทางซีเรียสจังเลย
ไปไหนมา ฮะยายบูน
อ้าวก็ บูนเรียนคุณพ่อคุณแม่แล้วไงคะว่าบูนไปพัทยามา
แล้วไปกับใครล่ะ
ไปกับตุ๋มกับเจ้าค่ะ ทำไมเหรอคะ
ตุ่มเจ้าอะไรดูสินี่ลูกตุ่มเจ้าของลูกเหรอแล้วผู้ชายคนนี้เป็นใคร ฮะเป็นใครลูกเนี่ย
ตายละไม่อยากรู้ว่าแถวนั้นมีช่างภาพถ่ายรูปแบบนี้ด้วยไม่งั้นจะได้ถ่ายหลายๆรูปเลยเนี่ย
นี่ยายบูนอย่ามาเล่นสมบัติสำนวนกับแม่นะแม่ถามว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครแล้วจู่ๆทำไมจะต้องนี่ไปจับมือถือแขนเขาทำไมฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็คือคุณชงไงคะที่มาบ้านเราเมื่อวันก่อน
อ้าว แล้วไปยังไงมายังไงเขาถึงได้โผล่ที่พัทยากับลูกได้
บูนตามคุณชงไปที่นู่นค่ะ คุณชงเขาโกรธบูนแล้วก็หนีบูนไปที่นู่นบูนตามไปเพื่อปรับความเข้าใจกับเขา แล้วตอนนี้เราก็เข้าใจกันดีแล้วด้วย
คุณบูน นี่นี่หมายความว่าคุณบูนกับไอ้หมอนั่นนะ
ใช่ค่ะ เราสองคนชอบกัน
ฮะ
โอ้ย อยู่จะเป็นลม
อะอะไรนะยายบูน ลูกว่ายังไงนะ
บูนเรียนคุณพ่อคุณแม่แล้วไงคะว่าเราชอบกัน แล้วการที่บูนคบกับคุณชงบูนไม่อยากคบแบบปิดๆบังๆด้วยบูนก็อยากจะเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ทราบไว้เลย
เออดียายบุญมานี่สิ มานี่สิ นั่งลง คิดดีแล้วเหรอลูกฮะ รู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอ่ะ รู้ประวัติเขาหรือเปล่าฮะ พ่อว่าท่าทางเขาเจ้าชู้เอามากเชียวนะ
บูนคิดดีแล้วค่ะแล้วบูนก็แน่ใจในตัวเขาด้วย
นี่ยายบูนและเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันน่ะฮะ
คุณชงเขาเป็นเด็กกำพร้าค่ะ ไม่มีพ่อไม่มีแม่มีแต่พี่สาว แล้วพี่สาวของเขาตอนนี้ก็แต่งงานกับฝรั่งไปอยู่ที่อเมริกาแล้ว ตอนนี้คุณชงอยู่ตัวคนเดียว ทำงานเป็นผู้จัดการทั่วไปโรงแรมชลิน่าค่ะ
ฉันจะบ้าตายจะเป็นลม โอ้ตายและลูกฉันจะรักจะชอบใครทั้งทีหาให้มันดีๆกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอฮะ
บุญแน่ใจค่ะ
ฮะ
ว่าคุณชงเป็นคนดีแล้วบุญจะพาคุณชงมาพบคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งนะคะ ตอนนี้บุญขอตัวไปอาบน้ำอาบท่าก่อนรู้สึกว่ามันจะดึกมากแล้วด้วยขอขอโทษนะคะ
เดี๋ยวยายบุญ
โอ้ย
คุณอาครับก็ก็ไหนคุณอาบอกว่าคุณอาจะดุคุณบูนไงถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วเนี่ยคุณอาจะหยิกจะอะไรเนี่ยไม่เห็นคุณอาทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่ยอมนะครับคุณอาคุณอาจะต้องห้ามคงบูสิครับเพราะผู้ชายคงนั้นอ่ะมันไม่คงไม่รีมันไม่เหมาะกับคงบูนะครับ
ครับ
นะโค ก็นี่สิเขาไม่เห็นว่าอะไรลูกเลย ฉันจะพูดคนเดียว
อย่าว่าแต่ผมเลยคุณก็ไม่กล้า ท่าทางยายบูนเปลี่ยนไปมากเลย แล้วดูจะมั่นอกมั่นใจซะจริงๆด้วย
คอยดูนะ ฉันเนี่ยแหละคนนี้แหละจะเป็นคนขัดขวาง
ต้องอย่างนั้นสิครับคุณอาต้องขัดขวางให้ถึงที่สุดเลยครับ